เป็นไปได้ยังไงคะ ทำไมมีผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่มีงานทำ ไม่มีบ้าน และไม่มีรายได้ แต่กลับกลายเป็นแฟนในฝันของสาวๆญี่ปุ่นหลายคน ชายหนุ่มคนนี้มีชื่อว่า Fumi อายุ สามสิบสอง ปี เป็นที่รู้จักในฐานะแฟนหนุ่มข้าวเหนียวนุ่ม ที่ทุกคนต่างพากันอิจฉา Fumi ไม่เคยทำงานเลยตลอดเวลา สิบสาม ปีที่ผ่านมา แต่เขาสามารถใช้ชีวิตได้ โดยไม่ต้องห่วงเรื่องเงิน เพราะเขาได้รับการดูแลจากแฟนสาวของเขาทั้งหมด แม้ว่าอาจจะดูเหมือนชีวิตของเขาจะง่าย แต่ทุกเช้า เขาตื่นเช้าเพื่อทำอาหารให้แฟนสาว เขาดูแลทุกมื้อ ทั้งอาหารเช้า อาหารกลางวัน และอาหารเย็น ไม่เพียงแค่ทำอาหารเท่านั้น เขายังเรียนรู้เรื่องโภชนาการ เพื่อให้แฟนสาวรักษารูปร่างได้อย่างสมบูรณ์แบบ และ Fumi ทำอะไรหลังจากนั้น เขาจะทำงานบ้านทั้งหมด ซักผ้าถูบ้านทำความสะอาดห้องน้ำ ทุกอย่างที่ต้องทำในบ้าน เขาดูแลอย่างตั้งใจ เพื่อให้แฟนสาวได้พักผ่อนและไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ เมื่อแฟนสาวกลับจากทำงาน เขาจะซื้อไอศกรีมให้ และช่วยให้เธอผ่อนคลายจากความเครียดในวันนั้น Fumi ไม่เพียงแต่ทำงานบ้าน แต่เขายังเป็นผู้ฟังที่ดีค่ะ รับฟังปัญหาของแฟนสาว และให้การสนับสนุนทางอารมณ์กับเธอ ความใส่ใจและความรักที่เขามีให้แฟนสาว กลับทำให้เขากลายเป็นชายในฝันของใครหลายคน นี่แม่แอนและโมจิเองค่ะ แม่แอนจะมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้ฟังทุกวัน คุณคิดไหมคะว่าสุนัขที่ตาบอดสนิททั้งสองข้าง จะกลับมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้อีกครั้ง สุนัขตัวหนึ่งที่เคยร่าเริง แต่เมื่อสูญเสียการมองเห็น มันก็หวาดกลัวและไม่กล้าออกไปไหนอีกเลย จนกระทั่งครอบครัวตัดสินใจรับลูกสุนัขตัวน้อยมาอยู่ด้วยกัน เดิมทีพวกเขาแค่อยากให้มันมีเพื่อนคลายเหงา แต่ลูกสุนัขตัวนี้กลับทำมากกว่านั้นค่ะ มันกลายเป็นดวงตาคู่ที่สอง ที่คอยนำทาง พาเดินเล่น จับสายจูงไว้แน่น และหันกลับมาดูเสมอว่าเพื่อนของมันยังปลอดภัย จากที่เคยหวาดกลัว สุนัขตัวโตเริ่มกลับมายิ้มได้อีกครั้ง วิ่งเล่นได้อย่างอิสระอีกครั้ง เพราะมีเพื่อนแท้ที่คอยอยู่เคียงข้างเสมอ เจ้าของบอกว่าเวลาทั้งสองตัวเล่นกัน ลูกสุนัขตัวเล็กมักจะช่วยดึงของเล่นให้ หรือแม้แต่ผลักลูกบอลไปให้ เพราะมันรู้ว่าเพื่อนของมันมองไม่เห็น แต่ก็ไม่เคยลังเลที่จะช่วยเหลือ แม้ว่ามันจะไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นสุนัขนำทาง แต่หัวใจของมันยิ่งใหญ่พอที่จะเปลี่ยนชีวิตของเพื่อนให้กลับมาสดใสอีกครั้ง เพราะสุดท้ายแล้ว ความรักและมิตรภาพไม่ต้องการสายตา แค่หัวใจที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างกัน นี่แม่แอนและโมจิเองค่ะ แม่แอนจะมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้ฟังทุกวัน คุณเคยคิดไหมคะว่า ถ้าทั้งชีวิตเราอยู่แต่ในความมืด แล้ววันหนึ่งได้เห็นแสงสว่างเป็นครั้งแรก เราจะรู้สึกยังไง นี่คือเรื่องราวของ Black Sea Devil หรือเจ้าปลาปีศาจดำ ปลาน้ำลึกที่ไม่เคยสัมผัสแสงแดดเลยสักครั้ง แต่วันหนึ่งมันกลับลอยขึ้นมาใกล้ผิวน้ำ ได้เห็นดวงอาทิตย์เป็นครั้งแรก และเป็นครั้งสุดท้าย ตอนนั้นนักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาฉลามนอกชายฝั่งเตเนริฟ ในหมู่เกาะคานารีประเทศสเปน แล้วอยู่ๆก็เจอเจ้า anglerfish ตัวเป็นๆ ขนาดแค่ หก นิ้วเองค่ะ ปกติมันอาศัยอยู่ในทะเลลึก ไม่มีใครรู้ว่ามันขึ้นมาได้ยังไง บางคนบอกว่าอาจเป็นเพราะกระแสน้ำผิดปกติ หรือมันอาจหนีอะไรบางอย่างมา แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่รอดค่ะ เรื่องนี้กลายเป็นที่พูดถึงกันทั่วไป เพราะเจ้า Black Sea Devil เป็นปลาน้ำลึกที่หายากสุดๆ นักวิทยาศาสตร์แทบไม่มีโอกาสได้ศึกษามันในธรรมชาติ การที่มันขึ้นมาใกล้ผิวน้ำแบบนี้ ถือเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นไม่บ่อยเลยค่ะ ถ้าพูดถึง Anglerfish หลายคนน่าจะจำมันได้จาก Finding Nemo ใช่ไหมคะ เจ้าปลาตัวร้ายที่มีแท่งเรืองแสงบนหัว ใช้ล่อเหยื่อให้เข้ามาใกล้ก่อนจะกลืนกินในพริบตา และที่แปลกกว่านั้น เวลาตัวเมียเลือกคู่ ตัวผู้ที่มีขนาดเล็กกว่าจะฝังตัวติดกับตัวเมีย เหมือนเป็นอวัยวะหนึ่งของมันเลยค่ะ นี่เป็นเพียงหนึ่งในความลึกลับของโลกใต้ทะเลลึก ที่เรายังมีอะไรให้ค้นพบอีกมากมาย นี่แม่แอนและโมจิเองค่ะ แม่แอนจะมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้ฟังทุกวัน